เอาเลยนะคะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงยัง
ครับ อืม
โอเคไหม โอเคจ้าไปเลย
ครับครับ
ครับ
เป็นไงคะวันนี้มาอีเวนต์แบบ
ครับ
กลับมาทั้งคู่เลย
ครับ ครับผมก็ขอบคุณทางโรบินสันมากๆนะครับผมที่วันนี้เชิญแม็กนัทมางานวันนี้นะครับผมโรบินสันจัดใหญ่นะครับ
อ่า ครับผม แจกกระแทกใจเป็นใครก็ฟินครับผม
ครับผมช็อปได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่3ตุลาคมนี้นะครับ
ใช่ครับผมที่สำคัญงานนี้มีจัดทั่วประเทศไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานไปหมดเลยครับผมก็ฝากทุกคนติดตามแคมเปญนี้ได้เลยครับโรบินสันจัดใหญ่ครับ
ใช่ ครับ ครับ ใช่
แฟนมาร่วม
อืม
ครับ
กิจกรรมเพียบเลย
ใช่ครับก็โอ้โหขอบคุณแฟนๆน่ารักมากๆครับผมก็มากันตั้งแต่แบบเริ่มห้างเปิดเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ โหแบบ หรือแบบพอเรามาถึงก็คือแบบเจอทุกคนรออยู่ก็แบบโอ้ยดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ ใช่ ครับ ครับทุกคนให้กำลังใจดีมากคอย cheer up เรื่อยๆเลยในงานนะครับผมแล้วก็
ใช่
enjoy มากครับสนุกมากครับ
เราสองคนได้ไปช็อปกันหรือยังคะ
ครับอ๋อยังเดี๋ยวต้องได้ไปช็อปแน่นอนครับผมเพราะแคมเปญเพิ่งเปิดเมื่อวานเนอะแล้วเดี๋ยวเรามี
ค่ะ
แล้ว
โอกาสจะไปช็อปกันแน่นอนครับใช่
ส่วนลดเราก็เอามาแล้วด้วยครับผม
ใช่ครับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะฝาก แฟนๆเผื่อใครเห็นแคมเปญนี้จะได้มากันตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนเลยคะ
ครับ ครับ ครับผมถ้าอยากช้อปปิ้งนะครับผมนึกถึงโรบินสันนะครับผมโรบินสันจัดใหญ่แจกกระแทกใจเป็นใครก็ฟินนะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมถึงวันที่3ตุลาคมนี้นะครับ
อืม ครับผม ครับ 13ตุลาครับผม
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
เอา
สาม
ได้ได้
สาม
สาม
สามเหรอ
ครับเอาใหม่ใหม่ไม่เป็นไร
หนึ่งสองสาม
ครับผมก็ใครที่อยากช็อปนะครับผมมาช็อปได้ที่โรบินสันเลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่3ตุลาคมนี้นะครับผมส่วนลดเยอะมากครับ
อืม ครับผม
อ่า
ครับ
เอา
ครับ
พูดถึงล่าสุดนะคะที่พาพี่นัทไป
ครับ
happy birthday ไป
อ๋อ
อ๋อ
ไหนเอ่ย
ครับผมอ๋อวันนั้นเราก็ไป Happy Birthday เนอะที่เราลงคลิปวิดีโอไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ไปทานข้าวเนอะข้าวเที่ยงนะครับแล้วก็ไปเที่ยวเล่นกันนะครับผมก็ตามภาษาย้อนวัยนิดนึงครับผมแบบว่าสมัยวัยรุ่นทำอะไรกันบ้างนะครับหมายถึงผมนะน้องนัทยังวัยรุ่นอยู่
ใช่ เออไม่แต่ไอพวกเหมือนเครื่องเกมต่างๆที่พี่แม็กพาไปแบบสมัยที่นัดเรียนอยู่มัธยมอย่างนี้นะก็มีโอกาสได้ไปครับผมก็
ครับ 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 ครับ
เหมือนได้ไปเที่ยวกับพี่แม็กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพี่แม็กพาไปฉลองวันเกิดย้อนหลังนี่ครับ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับก็เป็นเดือนพิเศษนะครับผมก็เลยพาไปเพราะไม่ได้ไปด้วยกันก็สักระยะหนึ่งแล้วครับมีเวลาว่างก็เลยแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แบบ ใช่เพราะว่าเจอกันก็ส่วนใหญ่ก็จะหมดทำงานเยอะกว่าครับ
ใช่ครับ ทำ ครับ
เห็นว่าพาไปนั่งชิงช้าด้วยเหรอคะ
อ๋อครับผมก็ปิดที่ชิงช้าครับเพราะว่า
โอ้ย อืม
บรรยากาศดีครับแล้วก็แถวนั้นก็เราก็ปิดด้วยการไปกินมื้อดึกด้วยกันแถวนั้นด้วยครับผมก็เลยไปเลือกที่นั่นครับเพราะมีครบทุกอย่างเลยก็
ใช่ครับ แต่ก่อนขึ้นแบบชิงช้านี่มีจะเสียวอยู่ครับเพราะว่าแบบค่อนข้างสูงมากๆเลยครับแต่พอขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าน้องเขาขยับช้ามากครับก็ถ้าใครที่แบบลังเลหรือกลัวเหมือนนัดก็ไม่ต้องห่วงครับไปขึ้นได้ครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับ
โรแมนติกด้วย ครับ นี่ ใช่ พวกความ ครับ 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 ใช่ ใช่ วิวแม่น้ำสวยมากนะครับผมเอเชียที
ใช่
เราคือแค่สองคนใช่ไหม
ครับก็ขึ้นไปครับผมแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอตรงนั้นด้วยถ่ายปิดของคลิปวิดีโอนะครับผมได้บนห้องชิงช้า
เป็น feel
ครับ
แฟนปะคะหรือว่าไง
เออ feel แฟนหรือเปล่า
อ๋อเป็น feel คนที่อ่า คนที่
อยากใช้เวลาด้วยกัน
ใช้เวลาด้วยกันแล้วกันครับผมแบบว่ารู้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เออนัดถูกใจไหมคะ
รู้ใจไหมครับ
โอ้ยอยู่แล้วก็ทุกคนน่าจะเห็น reaction ผมในคลิปครับก็
ครับ
วันนั้น happy มากๆเลยครับเซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์ไพรส์ตรงที่แบ
ครับ
อ่า
บว่าพี่แม็กเขามีของขวัญมาให้ครับผมแล้วก็เป็นแบบของขวัญ
อ่า
handmade ด้วยอันเนี้ยเราแบบ
ครับ
touch มากแบบตอนที่เห็นคือแบบตกใจหมดเลยแบบไม่คิดว่าพี่แม็กเขาจะเตรียมมาให้เราแบบ
ครับ
จัดเต็มมากครับผม
ครับโอ้ถักเองกับมือเลยครับ
อุ้ยทำไปกับมือ
ใช่ใช่
ถักเองเลยครับ
เลย
นั่นก็
ใช่เป็นอ๋อไม่ได้อยู่ในกระเป๋าครับใช่ไหมไม่ได้เอามาครับ
ใช่แบบทุกคนน่าจะเห็นกันเป็น
อ๋อมันเป็นแบบที่ห้อยกระเป๋าครับ
พวงกุญแจ แล้วก็
handmade ครับ
ฝั่งหนึ่งมีชื่อนัดเป็นตัวเอ็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบว่าเหมือนพระ
ดอกไม้ครับ
ดอกไม้หรือพระอาทิตย์ก็ไม่รู้
ใช่ ใช่แล้วแต่จะตีความครับ
ครับผม
ทำไมเลือกให้แบบนี้อะคะ
<laughs> ครับเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
อยากให้ที่ห้อยกระเป๋าครับเพราะว่าน้องนัทกับที่ค่ายครับหลายๆคนใช้กระเป๋าคล้ายๆกันครับเราชอบหยิบสลับกันฮะก็เลยเลือกพวงกุญแจนี้ทำให้ก็เพราะว่าจะได้รู้ว่าเนี้ยเป็นใบเนี้ยเป็นของน้องนัทอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ใช่ ครับผมเพราะว่าตอนไปเกาหลีคือเหมือนเราจะซื้อกระเป๋าแบบเดียวกันมาหลายคนเลยครับเป็นแบบกระเป๋าสีดำใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพี่แม่เขาก็ทำให้จะได้แยกของนั้นออกมาได้ครับ
ครับ ใช่ครับหยิบสลับกันบ่อยมากครับก็เลยอันนี้แล้วกันทำอันนี้ให้ครับใช่
ค่ะ
ใจไปเลย
ใช่
มากครับผม
แล้วดีใจมากครับที่น้องนัทชอบ
ก็
อันนี้อยากรู้จังเลยว่าใครวางแผนที่เราจะไป moment ต่างๆอย่างเงี้ยมี plan ไว้ไหมคะ
อืม
ครับน้องนัทบอกเขาเลย น้องนัทรู้ไหม
ครับผมน้องนัทรู้แค่ว่าตัวเองได้ไปเที่ยวครับผม
น้องนัทไม่รู้ ครับผมแม็กเป็นคน plan เองครับ ใช่ครับก็แม็กจะเป็นคนบอกว่าเออเดี๋ยวไปตรงนี้ต่อนะไปตรงนี้ต่อนะครับน้องนัทก็จะไม่รู้ว่าไปทำอะไรบ้าง
ใช่แบบ
เราเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่าเราเขาใส่ใจเรามากไหมใน moment ต่างๆที่เขาทำให้
โอ้ยก็ รู้สึกครับผมก็รู้สึกเหมือน รู้สึกแบบว่าดีใจแล้วกันครับที่แบบว่ามีแบบพี่แม็กมาคอยเป็นแบบเหมือนคอยเป็นคู่หูคู่คิดแบบคอยแบบว่ามีเจอเหตุการณ์อะไรเราก็ลุยไปด้วยกันอย่างเงี้ยครับแล้วแบบเหมือนแล้วแบบพี่แม็กเขาก็ยังใส่ใจเราอีกด้วยมันก็เหมือนมันก็ยิ่งมันก็มีความสุขครับมันก็แบบโชคดีของเราด้วยที่เราได้เจอแบบ
ครับ
คนดีๆข้างๆกายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ว้าวลอยแล้วครับ
ใช่ครับ
ลอยแล้วครับ <laughs> ครับ
แฟนแฟนคลับก็แบบแชร์ moment เยอะเหมือนกันก็ฟินกันไปตามๆกันได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะ
ใช่ครับ อ๋ออ่านครับเป็นคนที่แม็กนัทเป็นคนที่คอยดู
อืม อืม
feedback ตลอดครับผมดูคอมเมนต์ของแฟนๆตลอดว่าเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตลอดครับผม อืม
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าได้ผลตอบรับดีครับแฟนๆชอบแล้วก็
ใช่ครับเหมือน
แบบน่ารักดีแบบทำอะไรร่วมกันนานๆทีจะได้เห็นน้องนัทแม็กไปเที่ยวไหนกันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบ
เหมือนเขาได้เห็นเราในมุมที่แบบ
ใช่
เป็นมุมแบบเล่นๆไม่ได้อยู่ในมุมทำงานเลยครับก็คิดว่าแฟนๆน่าจะ
ครับ ครับ
happy ที่ได้เห็นเราในมุมนั้นครับ
ครับ
อืม
ค่ะพอไปอยู่ด้วยกันแล้วส่วนมากจะพาไปทำอาหารนู่นนี่นั่นแล้วล่าสุดเห็นว่าจะพา ดีทำกิมจิ
อ๋อ
มีปล่อยคลิปวันนี้เลยครับผมใช่
ครับผมโปรโมทเลยแล้วกันนะครับวันนี้เป็นคลิปวิดีโอครับเป็นเหมือน vlog สั้นๆเนอะทำซุปกิมจิร่วมกันครับเพราะว่าเคย่
ครับ ใช
น้องนัทอยากทานมานานมากแล้วครับซุปกิมจิเพราะเมื่อก่อนจะเป็นเมนูที่ที่บ้านแม็กทำกินกันบ่อยมากๆครับแล้วก็วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้ทำร่วมกัน
ใช่ เพราะว่านัทได้เห็นมาจาก
ใช่
story พี่แม็กเขาแล้วคือ
ครับ
เห็นมาเป็นหลายหลายเดือนแล้วครับแล้วก็อยากกินมาตั้งนานแล้วแล้วคือน้ากินเคยกินซุปกิมจินะครับแต่ที่อยากกินคือเพราะว่ามันเป็นสูตรคุณแม่พี่แม็กอะไรเงี้ยครับแล้วมันอร่อยกว่าที่อื่นเป็นพิเศษก็เลยขอให้พี่แม็กเขาแบบ
ใช่ ครับ <laughs>
ทำให้น้องนัทหน่อยแบบสูตรนี้
ครับแม็กก็ทำครั้งแรกเหมือนกันฮะแต่ว่าเอาสูตรมาจากที่บ้านครับ
อ่า
แต่ว่ามีชื่อสูตรคู่จิ้น
ใช่ใช่
เออ
อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
สูตรบอกเลยครับสูตรอะไร
สูตรบ้านแม็กหรือ
อ๋อซุปกิมจิคุณแม่แล้วกันครับซุปกิมจิของคุณแม่แม็กครับผม
แต่จะออกมาเหมือนรสชาติมือแม่ไหมก็เดี๋ยวต้องดูในคลิปเลยครับผม2
รอติดตามในคลิปครับ
ทุ่มวันนี้ครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ feel แบบว่า
อืม
we are family เหรอคะแบบครอบครัวกันอะไร
เออ
อ๋อ feel นั้นครับแบบว่าทำอาหารร่วมกันครับเพราะว่าอยากทานมานานแล้วก็เลย
ใช
วันนี้แหละทำให้เพราะว่าวันนั้นจะเป็นวันที่อัด
่
reaction ของดื้อเฮีย EP 2พอดีครับก็เลย
อ่า
อืม
ระหว่างรอแบบหลายชั่วโมงก็เลยเออ
กิจกรรมสักหน่อย
ใช่ครับเพราะวัตถุดิบข้างใกล้ๆที่ไอ้นี่ที่ออฟฟิศนะครับก็จะมี
อืม
ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้วครับก็เลยเออทำ
ใช่
ข้าวกินกันแล้วกันครับ
ใช่ครับ ก็ไปเดินช็อปด้วยกัน แล้วก็แบบเลือกมาทำด้วยกันเลยครับผม
ครับ
แต่ว่าความสัมพันธ์เรามันไม่ใช่แค่ในซีรีส์เนาะคือสนิทกัน
ครับ
อืม
จริง
ใช่ครับสนิทกันจริงครับโหอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วครับผมสนิทกันครับแบบ
เราเป็นคู่ที่เก่าแก่ที่สุดในดูมันดินะตอนนี้ครับผม
เรียกว่ารู้ใจได้เลย ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
อืม
น้องนัทเรื่องชื่อนิดนึงหลายคนจะแบบว่าเอ๊ะนัทหรือโนตอะไร
ครับ ครับ
โน้ต
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันแก้เคล็ดหรือเปล่าลูกหรือไง
มันเหมือนคือจริงๆอ่ะก็คืออ่านว่านัดเลยครับผมแต่ว่าที่ไม่มีไม้หันอากาศอ่ะเพราะคือคุณแม่บอกนัดไว้นะครับเขาบอกว่าคือถ้ามีอ่ะมันเหมือนจะทำให้ดวงนัดแบบไม่ค่อยดีในบางเรื่องอะไรครับเหมือน
ค่ะ อ่า
ครับ
ไม่ได้เสริมดวงชะตานะเท่าไหร่ก็เลยเลือกที่จะไม่มีไม้หันอากาศดีกว่าครับผม
ครับ ไปเคล็ด
แต่อ่านว่านัด
ครับ
ซึ่งพี่สาวผมอ่ะชื่อนดนะครับแล้วสะกดเหมือนนัดเป๊ะเลยอ่ะแบบนอนเนียนถอฐาน ซึ่งอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแบบ ความ unique ของบ้านเราแล้วกัน <laughs> เป็นความพิเศษแบบเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชื่อของพวกผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วพอเปลี่ยนแล้วมันปังขึ้นไหมเอ่ยมันแบบมี
อุ้ย ก็ โหอันนี้ก็แบบไม่ได้รู้สึกกับตัวเหมือนกันครับแต่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้ชื่อ natasittt มาเนี่ยครับก็เหมือนจะเจอแต่ผู้คนดีๆเข้ามาแล้วก็แบบได้รับแต่ความรักดีๆที่อบอุ่นครับผมก็รู้สึกว่า คิดถูกเหมือนกันครับที่ใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดเลยครับผม อ่า
ครับ
อ่าเห็นล่าสุดว่ามี
ครับ
ร้องเพลงของซีรีส์ด้วย
อ๋อใช่ใช่
อ๋อใช่ครับผมก็ปล่อยไปแล้วด้วยครับกับ
ดื้อ ครับ
MV OST เพลงแรกของ Naughty Babe ของเรานะครับผมกับเพลงดื้อก็ อยากจะชวนทุกคนไปดูกันนะครับเพราะว่าในเพลงคือดื้อมากที่สำคัญมันมีท่าเต้นด้วยครับแล้วก็มี challenge ให้ทุกคนไปเต้นตามกันกับดื้อ challenge ครับผม
ครับ
ก็ทุกคนน่าจะ เห็นหลายๆคนในค่ายหรือแบบพี่ๆหลายๆคนก็เต้นเพลงเราแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดื้อก็อยากลองเอ้ยอยากจะชวนทุกคนมาดื้อกันนะครับ
ครับ
ครับ
อย่ามาดื้อกันเยอะๆครับผม
ครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณได้
จะให้โชว์ท่าเต้น
ขอบคุณครับ
เออ
เขิน
ได้ครับได้
เนาะ
โชว์หน่อยได้
ครับ
ได้มะ
ได้
ไหมอ่ะ
นิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม
แต่ว่า
ได้
ห้าม insert ตรงนี้ไหมอ่ะ
ไม่งั้นก็จะเต้นไหม
ได้ครับ
จะได้เห็นทั้งข้างบน
ข้างบนไหมคะ
ได้ครับ
ข้าง
ไหมจะ
แต่
บนไหมคะ
ได้เห็น
ว่าก่อนจากขอฝากซีรีส์นิดนึงได้ไหมครับ
ได้
อ๋อใช่ใช่
ได้ได้
ครับผมขอฝากนะครับผมซีรีส์นะครับดื้อเฮียก็
ลืม
อืม
หาว่าซนนะครับผมวันเสาร์นี้ EP 3 แล้วนะครับผม
อืม
on air ทุกวันเสาร์นะครับผม 4 ทุ่มครึ่งนะทางช่องวันนะครับผมหรือว่าหลังนะครับทาง YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับ 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็แบบ uncut version นะครับผมทางไอชี 5 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับบอกเลยว่า uncut อาทิตย์นี้ เรียกได้ว่าไม่สามารถ on air ได้ทางช่องวันแล้วก็ในช่อง YouTube ครับอยากให้ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับเนื้อเรื่องกำลังแบบ
อ่า
สนุกเลยนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็คิดว่าแบบใน EP 1กับ EP 2มันขมมามากแล้วก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวรับความหวาน EP 3มากขึ้นครับเพราะว่า
ครับ ได้ครับ
spoil นิดนึงแล้วกันครับก็หลังจากที่คือตอนนี้เฮียอี้ความจำเสื่อมใช่ไหมแต่ความจำเขากลับมาแล้วแต่คนเดียวอ่ะยังนึกว่าเขาความจำเสื่อมอยู่
ครับ อ่า
แล้วเดี๋ยวเฮียเขาอะแล้วพอเฮียเขาต้องความจำเสื่อมอ่ะเขาจะใช้ไม้ไหนมาทำให้เราหวั่นไหวอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
อยากให้รอติดตามครับ
ได้ครับฝากทุกคนด้วยนะครับ
EP
ครับ
ครับ
2แล้วเนาะ
EP 3นะครับ
สามพี่สาม
3
ใช่ขอบคุณนะฮะฝากด้วยครับ
โอเคคร
ขอบคุณนะครับ
ับจบนิดนึง